วิธีแก้ปัญหากระจกมองข้างไฟฟ้าปรับพับไม่ได้ แล้วก็กระจกหน้าต่างทั้งสี่บาน ใช้งานไม่ได้ สำหรับ CRV Gen สอง รุ่นที่ผลิตในช่วงปี สองพันสาม นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาจาก Honda CRV Gen สอง ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสอง นั่นก็คือปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับพับกระจกมองข้างนี่ฮะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้า ถ้าเป็นรุ่นที่ผลิตในช่วงปี สองพันสอง จะยังไม่มีกระจกปรับพับไฟฟ้า จะปรับเลื่อนเลนเฉพาะด้านซ้ายและก็ด้านขวา แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกตรงนี้ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำว่าถ้าหากว่าท่านเกิดปัญหาในส่วนของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไม่ได้ท่านจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งเบื้องต้น มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันใช้งานไม่ได้ เห็นไหมครับอ่าผมกดแล้วได้ยินเสียงเฟียงกระจกทำงาน แต่มันก็พับไม่ได้ นี่ก็คือปัญหาของมัน อันนี้ด้านคนขับนะฮะ ปกติมันจะต้องปรับพับได้แบบนี้ นี่ก็คือฝั่งทางด้านผู้โดยสารด้านหน้า ซึ่งก็คือมันเสียนั่นเองนะครับ กรณีถ้ามันเสียแบบนี้ วิธีแก้ปัญหา ผมจะแนะนำให้ท่านนั้น เอาไปซ่อมที่ร้านรับซ่อมกระจก ถามว่ามีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแพงไหม โดยปกติที่ผมเคยซ่อมให้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อันนี้ก็คือเขาจะเปลี่ยนในส่วนของเฟืองกระจก แต่ถ้ามันเปลี่ยนเฟืองกระจกไม่ได้ ทางร้านเขาก็จะแนะนำวิธีอื่นๆให้นะครับ หรืออาจจะมีของเทียบของถอด หรืออาจจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าขอให้ท่านนั้นนำไปตรวจที่ร้านกระจกใกล้บ้านท่าน หรือว่าในจังหวัดของท่าน ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแถวบางนา หรือว่าย่านผมอยู่แถวบางแก้วนะครับ แถวบางนาก็มาซ่อมที่ร้านธนบูรณ์กระจกได้ ซึ่งผมก็ซ่อมบ่อยๆและคันนี้ก็จะต้องไปเก็บเอาไปซ่อมด้วย เพราะว่ายังไม่ยังไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สำหรับคันนี้ ส่วนนะครับกระจกหน้าต่างพวกนี้ถ้าหากว่ามันใช้งานไม่ได้มันขึ้นลงไม่ได้ ก็สามารถที่จะไปซ่อมที่ร้านธนบูรณ์กระจกได้เช่นกัน ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ บางครั้งก็ประมาณ แปดร้อย บาท บางครั้งก็ประมาณ พัน บาท บางครั้งเขาเปลี่ยนรางกระจก ชุดรางกระจกก็จะแพง หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนทั้งชุดรางกระจกทั้งมอเตอร์พวกนี้นะครับ ราคาก็จะพันกว่าบาท เราก็จะซ่อมตามจุดที่มันใช้งานไม่ได้ โดยปกติรถ CRV Gen สอง ไม่ว่าจะผลิตในช่วงปี สองพันสอง สองพันสาม หรือว่าปี สองพันสี่ หรือปี สองพันห้า ส่วนใหญ่ก็จะมีการ เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานของกระจก บางคันอาจจะเป็นด้านหลังซ้าย บางคันอาจจะเป็นด้านหลังขวา บางคันอาจจะเป็นด้านหน้าซ้าย บางคันอาจจะเป็นด้านหน้าขวา หรือบางคันอาจจะมีปัญหาทั้งกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอย่างที่ผมแนะนำอยู่นี้ ซึ่งกระจก มองข้างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าหากว่าเราใช้งานแล้วมันปรับพับไม่ได้ มันก็จะเกิดปัญหาในการใช้งาน นะครับ มันก็เป็นอันตรายในการขับขี่ด้วย เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ เพื่อการ ใช้รถที่มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ก็ รีบ เอารถไปซ่อมกระจกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ใช้งานได้อย่างสบาย อย่างสะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับท่านใดที่ต้องการ สอบถามว่าร้าน ธนบูรณ์อยู่ตรงไหนนะครับร้านธนบูรณ์กระจกนั่นก็คืออยู่แถวแถว แยกลาซานนะครับ แยกซาลานลาซานตัดกับถนนศรีนครินทร์อยู่แถวแถวโรงพยาบาลศรีนครินทร์ นะฮะ เป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดสมุทรปราการกับกรุงเทพมหานครนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำในคลิปนี้